สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะ จะชวนมาทำนี่เลยนะคะ เค้กสตรอเบอรี่นะคะ เค้กสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ หน้าเขาก็จะกรอบนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลของเราที่เราโรยข้างหน้านะคะ เขาก็จะสวยงามมากๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเนื้อข้างในนะคะ จะมีความนุ่ม ความหอมของกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็กลิ่นนมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยนะคะ ลงไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะจะใช้เนยสดชนิดเค็มนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะตีเนยนะคะ ให้ละลายดีนะคะ แล้วก็ขึ้นฟูขาวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฟูขาวนะคะ ปาดอ่างนะคะ 1 รอบ แล้วเราก็จะใส่นะคะ ตัวน้ำตาลทรายนะคะ ลงไปเลยนะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ตีเขานะคะ ให้เข้ากันดีกับเนยนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลละลายดีนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ปาดอ่างนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ตัวไข่ไก่นะคะ วันนี้จะใช้ไข่ไก่เบอร์ 1นะคะ เราก็จะตีเขาให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ปาดอ่างเลยนะคะ พอเราปาดอ่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ร่อนแป้งเลยนะคะ วันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ตาว่าวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จะตามด้วยผงฟูนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ จากนั้นเราก็ร่อนเลยนะคะ พอเราร่อนแป้งลงไปแล้ว เราก็ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ค่อยๆสับก่อนก็ได้นะคะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ จากนั้นก็เริ่มเปิดเครื่องนะคะ ค่อยๆก่อนนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปาดอ่างนะคะ 1 รอบนะคะ พอเราปั่นอ่างแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นมนะคะ วันนี้จะใช้นม สดจืดนะคะ ชนิดใดก็ได้ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็ตีเขาให้เข้ากันนะคะ ลองใช้สปีดต่ำก่อนนะคะ ไม่งั้นตัวนมนะคะ จะกระเด็นได้นะคะ ค่อยๆตีเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ปรับเลยนะคะ ตีให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ตีเขาให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปาดอ่างนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ที่เขาติดอยู่ขอบ อ่างของเรานะคะ เราก็จะได้เนื้อ ข้นๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้คือได้แล้ว แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาตักหยอดลงพิมพ์กันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ในการอบนะคะ เราจะใช้ถ้วยคัพเค้กก็ได้นะคะ ใช้ถ้วยเป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้นะคะ ใช้ถ้วยชนิดต่างๆได้เลยนะคะ แต่วันนี้บ้านขนมใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ความกว้างของถ้วยนะคะ จะประมาณแบบนี้เลยนะคะ 5 เซนนะคะ แล้วก่อนที่เราจะตักหยอดนะคะ เราก็ไปวอร์มเตาอบนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 170 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักหยอดกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ บ้านขนมจะใช้ใส่ ถุงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีก็ตักหยอดธรรมดาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราตักหยอดกันเลยนะคะ ตอนที่เราบีบลงไปนะคะ บีบไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ เพราะว่าตัวขนมของเราก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ นี่นะคะ เราก็บีบลงถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ประมาณ นี่เลยนะคะ 20 ถ้วยพอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งนะคะ ตกแต่งเขาด้วยสตรอเบอรี่นะคะ หั่นชิ้นนะคะ ขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ทางบ้านเลยนะคะ ความชอบเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะโรยเขานะคะด้วยน้ำตาลนะคะ โรยไปที่หน้าขนมอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ พอเราตกแต่งตัวหน้าขนมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำตาลทรายนะคะ โรยหน้าเขาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็โรยตัวน้ำตาลไว้ที่หน้าขนมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขานะคะไปเข้าอบ ระยะเวลาในการอบนะคะ เราจะใช้ระยะเวลาในการอบประมาณ 25-30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวขนมของเราก็อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็นนะคะ พักไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะ ให้เย็น เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หน้ากรอบนะคะ มีน้ำตาลนะคะ โรยอยู่ที่หน้าขนมนะคะ ตัวน้ำตาลของเขาก็จะยังไม่ละลายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้นะคะ เค้กสตรอเบอรี่หน้ากรอบนะคะ แบบนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ